สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีตอนแรกๆครับพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ผม ตอนนี้ช่างน้อยพาเพลินก็อยู่ ทางด้าน คาเฟ่นะครับกำลังตกแต่งภายในครับผมพี่เสือกำลังตกแต่งภายในนะครับ เปิดไฟพี่น้องนะแบบงามเลยครับผม กำลังตกแต่งภายในครับ สวยมากนะครับ ภายในหรูหรามากครับผม เมื่อกี้ก็ตัดหญ้าเข้าไปแล้วพี่น้องช่างน้อยพาเพลินตัดหญ้าเพิ่งเสร็จนะครับ มันหกพี่น้องเพราะว่าหนาฝน ตัดไปเพิ่งตัดไปน่าจะ3 อาทิตย์กว่าๆเองนะครับ ผม วันนี้มันรกก็เลยมาลุยตัดหญ้าครับ เสร็จแล้วครับด้านหน้าครับผม ด้านหน้าบ้านพักเสร็จเรียบร้อย ก็เลยมาพามาอัปเดตพี่น้องมาอัปเดต ด้านในของคาเฟ่นะครับสวยหรูหรามากนะครับ ผม หรูหรามาก นี่ทำเสร็จแล้วครับ พักผ่อนเสร็จแล้ว สวัสดีครับพี่เสือสวัสดีครับผม สวัสดีครับลุง
อ้าวดี
ลุงเฮ็ดซอยกันพี่น้อง ตกแต่งภายใน อีกไม่นานก็เสร็จแล้วนะครับ ผมจะส่งงานได้แล้วนะครับ ห้องน้ำก็ใกล้แล้วพี่น้องส่งพร้อมกันครับผมห้องน้ำ ฝนตกพี่น้องฝนตกลิ้นฝนตกลิ้นครับผม ฝนตกลิ้นลิ้นนะครับ ตัดหญ้าไปน้ำฝนก็ตกไปน้ำครับพี่น้อง ดูภายในนิดหน่อยครับผม กำลังออกแบบนะครับผมสวยงามมาก โอ้โต๊ะพี่น้องนะโต๊ะ ครบหมดแล้วนะครับผมเหลือแต่เก็บทำความสะอาดนะครับ คือเสร็จตรงนี้ ก็คือเสร็จจบแล้วครับผมเหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆครับพี่น้องงามพี่น้องงามงามงามหรูหรามากจะพาไปเบิ่งอ่างล้างมืออ่างล้างถ้วยนะครับผม อ่างล้างชามสวยมากครับผมหรูหรามากพี่น้องมันกระเบื้องพี่น้องนะมันจะสีลายคล้ายๆกระเบื้องนะครับสวยงามมากนะครับผม ครับ ยังไม่เสร็จนะครับผมให้ดูคร่าวๆเฉยๆยังไม่เสร็จถ้าเสร็จใช่หันแม่นแล้วก็สีงามคนนี้ครับพี่น้อง ครับผมพามาอัปเดต หรูหรามาก ฝนตกพี่น้องฝนตก พี่เสือ กระเบื้องอันนี้ FC เขาถามว่าเขาเรียกว่ากระเบื้องอะไรอ่ะไม่ฝ้าอะไรอ่ะ
PU โฟมลายไม้
PU โฟมใช่ไหมPU โฟมลายไม้เนาะ FC ถามว่ามันเป็นคืออะไรเขาบอกสวยดี
กรุงเทพอย่างเดียว
ถ้ามีไม่แต่กรุงเทพอย่างเดียวพี่น้องนี่พี่เสือบอกว่าเอามาจากกรุงเทพแล้วครับผม ต้องสั่งที่กรุงเทพอย่างเดียวครับพี่น้อง PU โฟมลายไม้นะครับผม PU โฟมลายไม้นะครับนี่ครับงามนะพี่น้องเนาะงามงามไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนเพราะว่ามันเป็นกันฉนวนความร้อนด้วยครับผม แล้วก็เวลาฝนตกจะไม่เสียงดังนะครับผมมันได้ยินเสียงนะพี่น้อง
ถ้าเป็น
เงียบ
ได้ยิน
<laughs> อันนี้เงียบมากเลยพี่น้องเงียบมากเลย เห็นปะ มันเปลี่ยนว่า ซับเสียงได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้พี่น้องนะชมบรรยากาศตอนแรกๆครับผม ฝนตกลิ่นๆทงไฮทงหน้าครับพี่น้อง บรรยากาศที่สานบ้านเฮา ฝนตกลิ่น วันนี้ทีมงานก็พักผ่อนนะครับผม พักผ่อนพี่น้อง เพราะว่ามันนี่เลื่อนงานเลื่อนครับผมงานเลื่อนนะครับคือจังเสร็จแล้วพี่น้องฝนตกน้ำท่วมสนามตั้งเวทีบ่ได้ก็เลยเลื่อนนะพี่น้อง พี่เสือก็เก็บงานแล้วนะครับ เก็บงานภายใน built-in น่าจะเสร็จอีกไม่นานครับผม built-in เดี๋ยวมันเรียกที่รู้ก็ดีพี่น้องเดี๋ยวรอให้จบกันมาพาพี่น้องมาอัปเดตคร่าวๆครับพี่น้องถ้าอัปเดตคร่าวๆเฉยๆนะครับ นี่คือภายในครับผมภายใน อะไรร้านคาเฟ่ วันนี้ก็ตกแต่งทั้งวันพี่น้อง ตกแต่งทั้งวันเลยนะครับ หอพักก็จบไปแล้วครับหอพัก ผู้รับเหมาติดต่อมาแล้วครับพี่น้อง ก็โอเคขอบคุณหลายๆเด้อผู้รับเหมา หอพักติดต่อมาหาบอร์ดครับผมหอพักจบไปแล้วเหลือแต่นี่ครับผมเหลือแต่คาเฟ่นะครับผม เหลือแต่โอ้โมแมนเหลือแต่โฮมสเตย์ครับผมเหลือแต่โฮมสเตย์ตอนนี้ครับผม ฝากติดต่อมาเด้อ เหลือแต่โฮมสเตย์ หอพักจบไปแล้วนะครับเคลียร์หมดแล้วนะครับผมหอพักเคลียร์แล้วนะครับ คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับหอพักเรียบร้อยแล้วยังแต่ เหลือยังแต่เขาเอิ้นว่าคาเฟ่พี่น้อง เขาเอิ้นอะไรนะเขาเรียกว่าโฮมสเตย์นะครับโฮมสเตย์หรือว่าเรือนหอพักนะครับ โฮมสเตย์โฮมสเตย์ครับผม ฝากติดต่อมาหาบอร์ดเดอร์ <laughs> หอพักจบแล้วนะครับยังแต่นะครับโฮมสเตย์แล้วครับผมเดี๋ยวโฮมสเตย์อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้
คนรั่วมาแล้วให้มันนอนก็เอาไม่ได้
นะครับ
อยากอยู่คนเดียวชอบนอนอยู่คนเดียว
แต่โฮมสเตย์อย่างเดียว
ไม่ชอบวุ่นวาย
สวยสวยพี่น้องสวย
ตกตอนเช้ามาคว้ารถไอ้นันไปนู่นเลยบ้านม่วง30 <laughs> ไปอยู่โรงพักบ้านม่วง30
<laughs> ไอคนที่มาอยู่ด้วยใช่ไหมเอาไปเหรอ
ไอ้คนที่ว่ามานอนคืนเดียว
เห็นอยู่ว่ามันนั่นนะไปแล้ว
มอไซค์เลยไปอยู่ที่โรงพัก
เขายึดเลยใช่ไหม สวยมากพี่น้องสวยมาก เสร็จแล้วครับผมมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะเดี๋ยวจะได้กลับบ้านครับผมอาบน้ำก่อนพี่น้องพอตัดหญ้ามาเปื้อนครับผมตัดหญ้ามาเปื้อนจะได้อาบน้ำอาบในก่อนนะพี่น้องกินข้าวกินน้ำครับผมมันนี้ก็จะได้ลุยงานต่อพี่น้องท่านนั้นก็เย็บผ้าต่อนะครับผมเมื่อกี้ก็เร่งงานเย็บผ้าเข้ากันแล้วครับผมก็เลยมาตัดหญ้าให้บอดทน มันหกครับผมเพราะว่าฝนตกมันหกเร็ว ไปบอกห้องครัวพี่น้องไปบอกห้องครัวก่อน ห้องครัวก็เสร็จแล้วนะครับผมห้องครัวสวยมากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เหมือนระดับ5 ดาวเลยนะครับผมห้องครัว เหมือนระดับ5 ดาวเลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นี่ไงเสร็จแล้วโอ้ติดไฟสว่างมาก อีกประมาณไม่เกิน 3-4 วันก็ส่งงานได้แล้วนะครับ คาเฟ่กับห้องน้ำครับผมประมาณนี้นะพี่น้อง ก็จะได้เก็บทำความสะอาดนู่นนี่นั่นออกครับผมเดินท่อเดินยังให้เรียบร้อยนะครับผมไม่เกิน 3-4 วันนะครับเต็มที่นะครับผม ก็เดินคอยชมนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจดังเลยนะพี่น้องเด้อตอนนี้จะครบ 10,000 ท่านแล้วนะครับผมฝากพี่น้อง FC ช่างน้อยพาเพลิน YouTube ตามไปที่ช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจดังเลยพี่น้องเด้อคนละไลค์คนละ1แชร์นะครับผมขอบคุณล่วงหน้าครับพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าครับผมภาพมาเบิ่งบรรยากาศตอนแรกๆครับพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยได้ถ่ายช่วงบรรยากาศตอนเปิดไฟครับผม สวยครับพี่น้องสวยสวยสวย PU โฟมลายไม้นะครับผมนี่ครับ สวยงามมาก สวยงามมากบรรยากาศฝนตกลิ่นๆครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งมุมไปไก่ครับผมตากฝนไปเลยพี่น้อง ตากฝนไปเลยนะครับ มุมไปไกลนะครับผม ท่านเสร็จแล้วก็สิเปิดทำการก็สิโอเคแล้วพี่น้องเนาะ เปิดทำการไปเลยนะครับผม ผู้รับเหมายังไม่กลับนะครับรอเก็บงานอีกครับผม รอเก็บงานอีก โอเคครับพี่น้องมื้อนี้สร้างหน่อยพาเพื่อนกับมาอัปเดตให้เบิ่งครับผมอัปเดตการ built-in ของ คาเฟ่นะครับผมผู้รับเหมาพี่เสือเพิ่น built-in ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมอีกประมาณไม่เกิน 4-5 วัน 30 วันนะครับผมมาติดส่งงานได้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสร้างหน่อยพาเพื่อนกันจะได้อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินช่วงนี้เขากล่าวเข้ามาโชคดีมีชัยลาลำเรื่อยๆสวัสดีครับ